เออไหนๆก็ไปเที่ยวสวนสัตว์แล้ว
ครับ ครับ
เหมือนสัตว์อะไร
สัตว์อะไรไม่รู้ยิ่งดูก็ยิ่งน่ารักครับ
โอ้ย
ได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ได้ครับ
แป๊บนึงนะพี่แม็กมีอะไรติดจมูกครับผม
ครับ
โอ้โห
โอเคออกแล้ว
เฮ้ยมีอะไรติดคางครับ
ขอพิธีกรลงเลยได้ไหม
ไม่มีหรอกอยากจับเฉย
อ้าวเนี่ยนี่นะโอ้โหนายก็นึกว่ามีฝุ่นมีอะไรติดจริงๆ
ๆโอ้โห
พี่แม็กอีกแล้วนะ
ไม่มีอะไรให้มาไต่มาตอมหรอครับ
อ๋อ มันมีไหมครับผมมียุงกัดไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหม
ครับผมเราจะไม่ใช้หน้าที่การงานในทางมิชอบนะครับ
ผมว่าคุณเลยจุดนั้นไปนานแล้วนะครับคุณแม็กครับ
ครับ
<laughs> หรอ
ครับ
ตอนนี้เหมือนผมเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ฮะ
ครับ
ครับอุ้ยอากาศไม่ดี
เป็นออกซิเจนก็ได้พี่อย่างน้อย
อากาศไม่ดีครับ
อ๋อออกซิเจนเหรอ
ก็ยังมีประโยชน์อยู่บ้าง
ออกซิเจนครับ
อ๋อเป็นออกซิเจนก็ได้ครับ
ออกซิเจนดีกว่า
เอาจริงนะนี่ขนาดผมเป็นออกซิเจนแล้วพวกคุณล่ะเป็นอะไร
เดี๋ยวนะครับ
พวกคุณล่ะเป็นอะไร
ครับผม
นี่เรียกว่าระบบสิ่งแวดล้อมเลยนะอันเนี้ย ระบบนิเวศเลยนะตอนเนี้ย
ครับผมนี่ครับทุกคนคือออกซิเจนของ
ไม่
maxnat นะครับ
โอ้โห
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
ไม่แผ่วเลย
ออกซิเจนของแม็กนัท
ครับ
แหม
ครับผม
ทั้งสองคนถือว่าก็คือถ้าให้เปรียบเทียบเมื่อกี้คุณแม่ตอบไปแล้ว
ครับ ครับ
ครับ
สัตว์อะไรก็ไม่รู้น่ารัก